พ่อค้ากับปลาร้าจำศีล กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายผู้หนึ่งชื่อว่าบักจอย หน้าตาเฉยชา ใจดีแต่ขี้บ่นและปากจัดที่สุดในซอย เขาด่าได้ทุกอย่างครับบ่เว้นแม้กระทั่งหมา
เฮ้ยบ่มีไผซื้อซ่วยว่ะเฮ้ยบักหมา มึงบ่ซื้อก็อย่ามาย่างหน้าฮ้านไป สมกับปกก็สมกับปกหนีเหม็นเฮ้ย
อู้ย่างผ่านหน้าฮ้านก็ผิด
อารมณ์ดีเพราะมีเธอ
อ้าว บามน้อย มามามาซื้อซ่วยเนี่ยมา เบิ่งที่นี่มีแต่ของแซ่บๆเด้ ซื้อสาซื้อเถาะ
บ่บ่บ่อีแม่ก็สิย่างเมือปะ
โอ้ยใหญ่จนหมาเลียดากบ่ถึงแล้วยังย่างตามแม่ต้อยๆเนาะไปพาแม่โตมาซื้อซ่วย บ่ซั่นก็บ่เซาจมเด้
ปากแนวนี้บ่น่าจะมาขายของน่าจะไปเผาโลงดีกว่าเฮ้อ
อันเว้าหั่นถอย
เฮ้ยมักพ่อค้านี่มันเว้าหลายเทื่อก็สิโดนสับก้านคออยู่
นั่นแหละครับบ่ว่าแต่หมาและคนที่เฮ็ดโตบ่ถูกใจเขา เขาก็เว้าเขาก็จ่มได้หมดครับ และแล้วมื้อหนึ่งจอยได้เข้าป่าหาขุดมันไปขาย และเขาก็กำลังจะพบเจอกับสิ่งที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป
เออมื้อนี้หวังว่าสิได้มันไปขายอยู่ดอกเนาะ เบิ่งแถวนี้ก็คือสิมีมันอยู่เบิ่งมันต้นนี้คันหัวบ่ใหญ่ล่ะกูสิด่าซ้ำใหญ่โลดว่าบักมันกะลอกจอก ฮะเสียงอีหยังวะ ปาติโท มันแม่นหยังละบาดนี่ เอ๊ เฮ้ย แม่นไหอิหยังมาป๋าไว้หม่องนี่ แปลกๆว่ะ สงสัยเขาสิขายบ่ขาดแล้วเอามาถิ่มอยู่หม่องนี่แล้วมันสิอัดผาไว้เฮ็ดหยังวะ มันบ่ใส่แล้วมันก็ยังหวงอีกไดโอ้บักขี้ถี่เอ้ยเบิ่งข้อยสิไขเบิ่งก่อนมันมีอิหยังคือหวงแท้วะ แม่นไผเอาปลาแดกมาไว้นี่ โอ้จะแม่นซัวแท้เนาะเฮ้ยกินอย่างยี หืม มีกระดาษอีหยังอีกละเนี่ย หากไผที่กินปลาแดกนี่เขาจะเป็นผู้โชคดีแต่ถ้าเขาด่าหรือพูดคำหยาบใส่ใครวันนั้นความวิบัติจะมาสู่เขา มันเว้าอีหลีติถ้ากินปลาแดกนี่แล้วสิโชคดีติ เฮ้ ก็เป็นตาล่องอยู่เด้ สักหน่อยเถอะวะ คือ โคตร แซ่บมากเลย
จอยได้พบไหปลาร้าและในไหนั้นก็มีจดหมายจดหมายหนึ่งบอกว่าถ้าไผกินปลาร้านี่ชีวิตของคนนั้นก็จะโชคดีแต่ถ้าหากเผลอพูดคำหยาบแล้วก็ชีวิตของเขาก็จะพบแต่ความวิบัติจอยกินปลาร้าและแบกมันกลับบ้านและเมื่อเขามาถึงบ้านนั่นแหละครับเขาก็ได้พบอาหารอยู่เต็มโต๊ะของเขาโดยที่บ่ฮู้ว่ามีไผเอาอาหารนี่มาให้เขากันแน่
หา อาหาร ผู้ใด เอามาให้ก็กินเนี่ย โอ้ยจะมันใจดีเนาะ มันมีไผอยู่แถวนี้แสดงว่าเป็นของเฮา
จอยกินอาหารด้วยความอร่อยแต่เขาก็ยังบ่ทันแน่ใจแน่แท้ว่าสิ่งนี้ได้มาเพราะไหปลาร้า
เลขที่ออกได้แก่ 35783
เฮ้ย 35783ข้าพเจ้าถือเลขข้าพเจ้าถือเลขโอ้
แปลกมากครับกลางเว้นก็มีคนเอาของกินมาให้กลางคืนก็ถืกเลขชีวิตจอยเปลี่ยนไปมากครับเขาร่ำรวยขึ้นอย่างทันตาเห็นใช้ชีวิตหรูหรามีบ้านหลังใหญ่มีโซฟามีทีวีมีเฟอร์นิเจอร์ในบ้านอย่างครบครันและจอยก็มีความสุขขึ้นอย่างมากเหมือนกับว่าเขากำลังฝันอยู่ วันถัดไป จอยได้มาขายของอยู่ที่ตลาดเช้าเช่นเคยแต่ว่าเทื่อนี้เขาได้ร้านใหม่แถมคนก็มาซื้ออยู่เต็มร้านต่างจากเมื่อก่อนมากครับที่บ่มีคนซื้อเลยแม้แต่หมาก็ยังเดินผ่าน
มาเด้อครับมาเด้อครับบ่ต้องญาติกันเด้อครับได้ทุกคนอยู่เด้อครับเด้อ
เอาบักจอยบ่ปากหมาคือเก่าแล้วตัว บักจอยเวอร์ซันอัปเกรด 1.5
เอ๊ บักจอยมันไปเฮ็ดอีหยังมาชีวิตมันคือดีแท้นอ ฮ้านก็ใหญ่คนก็หลายนั่นติกูว่ามันอาจจะมีของดีแน่ๆเพื่อนของจอยแฮนซัมและกระป๋อมก้าได้สังเกตเห็นชีวิตของจอยเปลี่ยนไปจึงเฮ็ดให้พวกเขาสงสัยว่ามันมีอีหยังที่เฮ็ดให้ชีวิตของจอยเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
โอ้ ซ้ำสิเอาเว้ยเงินซ้ำสิเอา เงินเด่นนี่มันหลายซ้ำใบไม้อยู่เฮือนบักจอยอีก <laughs> ฮ่าฮ่า บัก โอ้เกือบไปแล้ว
Thunder Express เข้าใจประชาชน
บักภาคจอตัดมึงเอ้ย มึงบ่เห็นบ่คนอยู่นี่นะมึงขี่แนวใดหากูเปียกหมดแล้วมึงบ่เห็นบ่เฮ้ย ฮะ ใบไม้ เงินกูอยู่ไสเงินกูอยู่ไส เฮ้ยกูเผลอเว้าคำหยาบ อย่าบอกนะว่าของกูหายไปหมดแล้ว
จอยเมื่อเผลอเว้าคำหยาบออกมา เงินที่เขากำลังถืออยู่ก็กลายเป็นใบไม้ เมื่อจอยเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งกลับบ้านไป เพื่อจะไปเบิ่งว่าทรัพย์สินของเขาหายไปหรือบ่ และแล้วก็ตามคาดครับ บ้านของเขาจากที่เคยใหญ่โตก็กลับกลายมาเป็นกระท่อมน้อยคือเก่า
โอ้ไม่ โอ้ เพื่อนกู ไม่นะข่าวของกู บ่เหลือหยังแล้ว บักไหมึงเฮ็ดกับกูจักซี่กูเอามึงมาให้เฮือนมาให้สนิมกินมึงเป็นหยังคือเฮ็ดกับกูจักซี่เบาขี้ อ้าวเกิดอิหยังขึ้น ไม่
ทรัพย์สินของจอยบ่เพียงแต่หายไปครับ เมื่อจอยเว้าคำหยาบอีกครั้ง หน้าตาของเขาก็เริ่มแก่ขึ้น เหมือนกับว่าทุกครั้งที่พูดคำหยาบขึ้นมา จะเฮ็ดให้ชีวิตของเขาแย่ลงเรื่อยๆ จอยกลับไปขายของอยู่ตลาดเช้า แต่เทื่อนี้บ่มีคนซื้อของเขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อ้ายซื้อของสวยนะครับ
โอ้ยเฒ่าบ่เฒ่าเอิ้นอ้ายจังได ว่าบ่เบิ่งกระจกเนาะ
บ่ซื้อสวยกันหนีไปอย่าสิมายืนกวนสันแข็งอยู่นี่ ฮะ โอ้นี่ข้าจะอยู่ถึง1 ปีอยู่บ่เนี่ย
เฮ้ยไอ้ก้า มึงดูนั่นดิ เกิดอิหยังขึ้นกับบักจอยวะ ฮ้านมันน้อยลง คนสิซื้อก็บ่มี แถมมันยังเฒ่ากว่าวัยแบบบ่น่าเชื่อเลยว่ะ เออ นั่นดิ กูว่ามันน่าจะมีบางอย่างผิดปกติแล้วล่ะ มันสิมีอีหยังที่เฮ็ดให้คนเปลี่ยนไปได้ไวขนาดนี้ได้ กูว่าขากลับลองไปเบิ่งบ้านมันดีกว่า เพื่อให้หายสงสัย เออ
ชีวิตกูคือมาเป็นจังสี่เนาะ
อ้าวจอยเกิดอิหยังขึ้นกับโตวะ คือมานั่งเฮ็ดคือคนล้มละลายแท้
บ่ให้จังใดล่ะโตก็เบิ่งหน้าข้าพเจ้าติ เฒ่าปานบ่าว70 ปีนี่
เออ มันเกิดอิหยังขึ้นกับโต บอกพวกเฮาได้บ่เพื่อเฮาสิช่วยโตได้
ก็ไหอันนี้ติมันเป็นไหอิหยังก็บ่ฮู้ไผที่กินปลาร้าในไหนี่เข้าไปก็จะโชคดีคิดอยากได้อิหยังก็สมปรารถนา แต่ถ้าหากไผผู้นั้นถ้ากินปลาร้านี่เข้าไปแล้วถ้าเว้าคำหยาบขึ้นมาสิ่งที่เขาเคยได้เคยมีก็จะหายไป แถมเขายังเฒ่าไวทุกๆครั้งที่เขาเว้าคำหยาบ
โอ้โชคดีติ ป๊าดก็น่าสนใจอยู่เด้ แค่บ่พูดคำหยาบจิบจิบ จอย ถ้ามันเฮ็ดให้โตเศร้าใจถ้างั้นก็เอามาไว้นำเฮาก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิเก็บไว้อย่างดี และโตก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้
จริงดิ เอาไปเลยข้าพเจ้ายกให้
เพื่อนของจอยเมื่อได้ยินจอยบอกว่าสิ่งนั้นจะเฮ็ดให้พวกเขาโชคดี พวกเขาจึงเอาไหปลาร้ากลับไป และกินปลาร้าคนละตัวอยู่ในไหนั่น ถึงว่ามันจะขมคอทำใดก็ตาม รสชาติเกือบเป็นวิน
อีหยังวะเนี่ย ให้คนอื่นก็ให้ไปแล้ว เป็นหยังคือบ่ดีขึ้นเลย
จอยต้องทุกข์ทรมานกับร่างกายที่เป็นอยู่ ถึงไหนั่นจะขึ้นไปแล้ว แต่ความแก่ของจอยก็บ่ลดลงเลย เหมือนกับว่าเขาจะต้องแก้คำสาปนี้ด้วยวิธีอื่น แฮนซัมและกระป๋อมก้าล่าเริงกับชีวิตที่เป็นอยู่ครับ พวกเขามีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ จนกระทั่งวันหนึ่ง
เข้าใจประชาชน
เอ้า บักภาคจอตามมึงเอ้ยขี่รถแนวใดตาบ่มีบ่ นั่นแหละครับ เขาเผลอเว้าคำหยาบขึ้นมา และรถสปอร์ตหรูที่พวกเขาขี่ก็กลายเป็นรถไถนา อ้าวจอยโตไม่เห็นหยังอยู่นี่
กะคำสาปนี่ติ มันบ่หายไปไสเลย แล้วเป็นจังไดล่ะพวกโต
กะเฒ่าคือที่เห็นนี่ล่ะ
เฮาต้องหาวิธีแก้แล้วนะโบ
นั่นสิ ผืนเป็นจักสีต่อไปบ่มีไผมามักแน่นะโบ ถ้าเป็นจักสั้นก็เอามันไปทุบทิ่มเลยสักก็แล้วไปนะโบ ให้มันรู้ไปเลย ว่าข้าพเจ้าลูกไผ ลูกนายติ๋ม พวกเขาทั้งสามคนก็แก่ชราทั้งสามคนเพราะพูดคำหยาบ โดยพวกเขาจะต้องหาทางแก้คำสาปด้วยวิธีต่างๆบ่ว่าจะเอาค้อนทุบไห เอารถอีตอกเหยียบ แม้กระทั่งถีบลงเหว แต่ก็บ่สามารถเฮ็ดให้ไหนั่นแตกได้เลย บ่ได้ผลว่ะ นี่มันเฮ็ดด้วยเพชรหรือว่าซากดาวเคราะห์วะเนี่ย
ลองโยนลงไปน้ำเบิ่งติ
เฮ้อโยนบ่ โอ้ my god ขนาดโยนลงน้ำมันยังบ่หายไปไสแบบนี้ตายคักๆคันเป็นจังซั่นกับปลามันไว้หมองนั่นแล้ววะ ไปกลับ
สิกลับอีหลีติ
เมื่อบ่สามารถทำลายไหนี้ได้ พวกเขาจึงคิดย่อท้อเดินกลับไป แต่แล้วก็หนีพ้นไหบ่ได้ครับ
อ้าว มันมาอีกแล้ว
ผีหลอกกลางวันปะเนี่ย เฮ้ย นี่มันสิตามเฮาไปฮอดไส <laughs> กูตายแน่นอน เออ ใจเย็นแฮนซัมบ่เป็นหยังดอก ถึงเฮาสิเฒ่าก็เฒ่าแต่กายแต่ใจเฮายังเป็นวัยรุ่นคือเก่า
เฮ้ย เบิ่งแล้วสิ้นหวังอีหลีว่ะ
ในขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวังก็ได้มีหลวงพี่เดินบิณฑบาตจอยเห็นไหปลาร้าอยู่ด้านข้าง เขาจึงเผลอจับปลาร้านั่นใส่กับบาตรโดยที่ลืมคิดว่าปลาร้านั่นเป็นปลาร้าต้องคำสาปเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป แล้วมึงเฮ็ดอีหยังลงไปว่ามักจอย เออมึงเอาปลาร้าไปให้พระฉันจังได
เออว่ะกูลืม
บ่ทันแล้วพาไปนู่น
เฮ้อ กูเฮ็ดอิหยังลงไปกูสิบาปบ่น้อ
3 สัปดาห์ผ่านไป คำสาปของพวกเขาทั้ง3คนก็บ่ลดหายไปเลยแถมสุขภาพและร่างกายของพวกเขาก็ย่ำแย่ลงขึ้นทุกวัน พวกเราจะรอดไหมวะ ถ้าไม่มีทางแก้คำสาปเราคงหมดหวัง เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป
เออปลาร้าที่ให้พระฉันในวันนั้นไม่รู้จะเป็นไงบ้างอ่ะ
เออนั่นดิ เฮาไปเบิ่งกันเถอะ จอยคิดได้เรื่องพระในวันนั้นว่าเขาเคยให้ปลาร้าพระฉัน อ้าวทำไมท่านไม่เป็นเหมือนพวกเฮาเลย
นั่นดิแปลกอีหลี เราลองไปถามพระกันเถอะ พระอาจารย์ครับพวกผมเอาปลาร้าต้องคำสาปที่ไผกินแล้วหากพูดคำหยาบขึ้นมาชีวิตจะวิบัติแล้วทำไมท่านถึงไม่เป็นอะไรเลย
อาตมาเป็นพระการไม่พูดคำหยาบเป็นศีลของพระอยู่แล้ว อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วพระอาจารย์คุ้มคำว่าบ่ให้หยาบออกมาได้จังไดครับ
อาตมามีสติระลึกตัวอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเดินนั่งนอนอาตมาก็เอาจิตไว้อยู่กับกายเพื่อไม่ให้จิตไปคิดอกุศล หรือถ้าเผลอไปคิดจริงๆอาตมาก็ละนันทิหรือละความเพลินกับสิ่งที่เราหลงไปคิดแล้วนำจิตมายึดอยู่ที่กายเช่นเคยลมหายใจนี้ก็เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ถ้าเธอเอาจิตมารู้ลมก็ขึ้นชื่อว่าเธอเอาจิตมารู้กายเธอฝึกทำอยู่อย่างนี้อกุศลในจิตจะเริ่มจางคายหายไปเมื่ออกุศลในจิตจางคายหายไปการกระทำทางกายและวาจาก็จะดีขึ้นนี่แหละเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป
อ๋อ
อ๋อ
พวกผมได้เคล็ดลับแล้ว ต่อไปคือนำไปปฏิบัติ ขอบคุณพระอาจารย์มากครับ
อนุโมทนาโยม หลวงพี่บ่ถืกคำสาปก็เพราะท่านบ่พูดคำหยาบ และการจะให้คำหยาบบ่เกิดขึ้นได้นั้น ก็ต้องเริ่มจากการลบความคิดที่อกุศลออกก่อน เมื่อพวกเขาทั้งสามคนได้เคล็ดลับแบบนั้น พวกเขาก็บ่รอช้า เริ่มปฏิบัติในทันที พวกเขากลับไปกินปลาร้านั่นอีกครั้ง และฝึกปฏิบัติโดยการฝึกสมาธิ เพื่อให้จิตนิ่ง เมื่อจิตเริ่มนิ่งก็จะเห็นความคิดที่เกิดขึ้นและดับไปในปัจจุบัน หรือเอิ้นอีกอย่างว่าวิปัสสนา และหลังจากการฝึกปฏิบัติในครั้งนั้น ชีวิตของพวกเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งอกุศลจากจิตหมดไป คำสาปของพวกเขาจึงดับไป
ข้าพเจ้ารู้สึกมีความสุขเมื่อบ่คิดลบ ใช่เลยครับ ข้าพเจ้ารู้สึกจิตเบิกบาน รู้สึกเกิดปิติ มีความสุข
ส่วนข้าพเจ้ารู้สึกเข้าฌานระดับอรูป รู้สึกบ่มีแม้แต่ลมหายใจ ความสุขแบบนี้ข้าพเจ้าบ่เคยเจอมาก่อน เมื่อพวกเขาหายกลับมาเป็นปกติแล้ว พวกเขาจึงนำไหมาฝังไว้ที่เดิม เพราะเห็นโทษในไหนั้น
ซื้อผักกะเดาซ่อยข้าพเจ้าและลุงทั้งสองคนแน่ อ้ายผู้หน้าตาดี
ผู้มีราศี ผู้มีบารมี
มึงไปโดนตัวไหนมาวะ ไอ้
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ดลบันดาลให้เฮาดีเฮาชั่ว ให้เฮาสำเร็จบ่มีดอกครับ ไหศักดิ์สิทธิ์บ่มี มีแค่กรรมดีกรรมชั่วที่เฮากระทำ และกรรมดีกรรมชั่วนั้นก็จะส่งผลให้ชีวิตของเฮาไปในทิศทางที่เฮากำลังเป็นอยู่